ตอนนี้นะครับผมได้ทำการตัดเหล็กนะครับตามขนาดที่ผมต้องการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีขนาดอะไรกันบ้างนะที่เราจะใช้ในงานนี้นะมาเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ เป็นเหล็กเส้นนี้ก่อนนะครับเส้นนี้เนี่ยจะเป็น เหล็ก เหล็กที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหล็กขนาดสามนิ้วทั้งหมดนะครับหนาอยู่ประมาณสองมิลนะครับตัวนี้จะยาวอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับยาวที่สี่สิบเซนนะครับ ตัดเป็นแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับแต่จะมีอีกสี่เส้นเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ว่าลักษณะของการตัดตรงนี้ผมจะตัด ที่ สิบห้าองศาด้วยนะครับตัดเฉียงที่สิบห้าองศาตรงนี้นะจะไม่จะไม่ตรงนะครับ นะครับทั้งด้านหัวนะครับก็สิบห้า ด้านนี้ก็สิบห้าองศานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับผมได้ทำการเชื่อมนะครับ เหล็กขนาดความยาวนะครับสี่สิบนะที่เป็นแนวตรงนะครับเชื่อมกับเหล็กที่เราตัดเป็นองศา ทั้งหมดสี่ สี่เส้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว ที่เราเชื่อมไว้เนี่ยมาต่อกับเหล็กตรงอีกอันหนึ่งที่ยาวหกสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเชื่อมนะครับเหล็กเข้าไปแล้วนะครับติดกับตัวเสาหกสิบของเรานะครับมันจะได้ออกมาลักษณะนี้แล้วก็เราเชื่อมอีกสองอันนะครับเข้าไปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ออกไปนะครับมันจะได้เป็นสี่แฉกออกมานะครับ ตอนนี้นะครับผมทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะครับแต่ผมลองมา นั่งดูนะพอนั่งดูแล้วความสูงของตรงนี้ผมว่ามันสูงเกินไปนะครับที่ผมบอกหกสิบเซนเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดเหลือสักห้าสิบเซนนะครับตรงนี้นะเพราะว่ามันสูงไป ตอนนี้นะครับผมตัดตัวเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะผมไปเจอเศษเหล็กอันนี้มานะครับ นะครับผมจะทำการตัดนะครับตัดตรงนี้ตัดขอบนะครับ ให้เหลือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเอาไปเชื่อมยึดติดบนนี้นะครับ ยึดเชื่อมติดตรงนี้เลย แล้วก็ เพื่อทำเป็นโต๊ะด้านบนนะครับ ทำเป็นโต๊ะด้านบนเอาไม้มาใส่นะครับก็สามารถที่จะเป็นโต๊ะด้านบนได้แล้วนะครับผม หลังจากที่ผมได้มา พิจารณาดูนะครับผมคิดว่าโต๊ะเนี่ยมันมันเล็กไปนะครับผมจะเพิ่มความกว้างของโต๊ะไปนะครับโดยรอบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเพิ่มนะครับขนาดของไม้เข้าไปแล้วนะครับจะเห็นว่าโต๊ะก็มีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับแล้วผมบอกเลยว่ามัน เป็นขนาดที่พอดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับต้องเพิ่มมาให้ อ่าตรงนี้มีช่องว่างสักนิดเดียวนะครับไม่ต้องเหลือเยอะนะครับ นะครับจะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งความจริงเนี่ยผมกะว่าตรงนี้จะทาเป็นสีเข้มๆนะด้านขอบนอกนะครับข้างในจะเป็นสีอ่อนๆนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยกะว่าจะทาเป็นสีเข้มๆนะครับแต่วันนี้เนื่องด้วยเนาะ มันมืดแล้วนะครับผมก็คงไม่ได้ทำต่อนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำโต๊ะสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโต๊ะที่เป็นชุดเลยนะครับเป็นทั้งชุดเนี่ยเราสามารถยกเคลื่อนย้ายไปได้ทั้งชุดเลยนะครับมีเก้าอี้สี่ตัว แล้วก็ นะครับเนี่ย สามารถที่จะเอามาใช้งานนะครับที่บ้านเราได้นะครับ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ